ว้า
โอ
ว
้
ทุกคนดูตึกที่อยู่ข้างหลังเราสิมีหลายรูปแบบ
ว่าไง
เหลือคนเดียวเองอะอุ้ย
มากเลย และตอนนี้ตึกกำลังจะถูกถล่มจนหมด นั่น นั่นคือเกมเจนกาจริงๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่มีทางที่จะกำจัดฉันได้หรอก
โอ้
นี่เขาใช้รถทั้งอันในการกำจัดคนเลยเหรอเนี่ย มันโหดร้ายเหลือเกิน
โอ้โหโหด โหดมาก
โหดมากครับผม
ว้า เฮ้ยเป็นแบบนี้ฉันไม่ตายหรอกนี่เหยียบรถโชว์ด้วย เหลือเวลาอีกสิบกว่าวิเท่านั้นเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนนั้นจะสามารถรอดออกจากตรงนี้ได้หรือไม่ ต้องติดตามชม
อุ้ย
นี่ครับ เรามาดูทางฝั่งใกล้ๆนะครับ
อุ้ย
เฮ้ยมาเลยมาเลย
โหโคตรเทพอ่ะ
ฉันไม่มีทางโดนรถของแกเหยียบอย่าง
วู
โอ้โห
แน่นอน
เก่งอ่ะ
และ
้
เก่งอ่ะ
แล้ว player ก็เป็นฝ่าย
อุ้ย
win วู้ฮู้
เฮ้ยเรามาเลือกเรา
ก็ไม่
เย
มาเลือกตึกเรามาเลือกตึก
ยากอย่างที่คิดนี่นา
้
เลือกตึกเลือกตึกเลือกตึก
อ่าตึกคู่ตึกคู่
มาถึงเวลาการเลือกตึกแล้ว
ตึกกลางอ่ะตึกกลาง
เอาตึกเอาตึกคู่ดีกว่าพวกเรา
เออมีลิฟต์ด้วยตึกตึกคู่มีลิฟต์ตึกคู่มีลิฟต์
อู้
ใหญ่ๆไหม
เย
ไป
ใหญ่
้ ฉันบอกเลยนะว่าพวกเราเนี่ยจะต้องรอดออกจากการถล่มตึกได้อย่างแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
มี special
เด็กเกเรสองคนเด็กเกเรสองคน
ๆเดี๋ยวมีคนโยนสองคน
ไม่นะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้เกเร
คนโยน
No.
เอาไม่
เฮ้ย
หาที่ที่แบบว่าปลอดภัยไว้อยู่ มีคนขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุดด้วยตัวนั้นน่ะ
ฉันโดนหนีบ
เฮ้ยมีคนโดนลิฟต์หนีบ
เฮ้ยนี่มันสล็อตใจเกเร
โอ้ยช่วยด้วย ฉันโดนลิฟต์หนีบ
<chuckles>
เราจะเอาของอะไรดีนะเต้นเต้นเต้นเต
ส้ล็อตสล็อตนายสังเกตเห็นหัวทีวีไหมอย่ายิง
น เอ้ ฉันคิดว่าฉันจะปานูไปก่อนเลย ยังไม่พอปล่อย ยู เอฟ โอ ด้วย นี่ เฮ้ยสุดยอดสุดยอดปล่อย ยู เอฟ โอ เยอะๆ ได้เลยเพื่อนปึ๊บ เราต้องถล่มจากด้านล่างนะทุกคน
เฮ้ยแต่ผมเกิดใหม่สิบห้า Robux
ตอนนี้ เราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ ให้ตึกเนี่ยมันด้านบนถล่มก่อน
เฮ้ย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 
แล้วของหล่นหล่นลงมาทับไอ้พวกนั้นแทน
อุ้ยมันโหดมากเลยตอนนี้
อุ้ยหนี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 
จังหวะนี้ฉันใช้ส้วมแล้ว
ลิฟต์ ลิฟต์ใช้งานไม่ได้
ฉันว่านะถ้าเกิดว่าเราทำลายตึกจากชั้นสองตรงนั้นได้เนี่ย แล้วตึกมันหล่นลงมาทับอ่ะไอ้พวกข้างล่างชั้นล่างสุดนี่คือตายหมดเลยนะ
เฮ้ยเขาโยน
โอ้
อย่า
สปอง
ดี
ทำอย่าทำ
บ๊อบมา
เยี่ยม
เพื่อน
งั้นนายเจอนี่หน่อยเป็นไงสปอนบ๊อบ
เอ อุ้ย
เฮ้ยสปอนบ๊
พี่แป้งพี่แป้ง
เห็น
อบ
พี่แป้งเห็นแจงเปล่าหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อน
มันโยนสปอนบ็อก
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แจงอยู่นี่
หนีหนีหนี
เฮ้ยมีคนอยู่ฝั่งข้างๆด้วย
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็นคนที่กำลังโหลดโลดเต้นอยู่
วิ่ง เฮ้ยตึกพังแล้วตึกพังแล้วตึกพังแล้ว
นี่ครับ เฮ้ยไอ้ตายเธอตึกกำลังพังยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอารถเสย
อย่ายิงอย่ายิง
ตึกล้มแล้ว
เข้าไปเฮ้ยตึกพังแล้วตึกพัง
แจงอยู่ในตึก
ตึกล่วงแล้ว
หมดแล้ว
แจงอยู่ในรถ Jubjang อยู่ในตึก
ตึกล่วงตึกล่วง
โอ้
Jubjang อยู่ในตึก
เจ๊ตาย
ไม่
แกออกมา
เอาวางรถเข้าไป
เอา Jubjang ตกไปแล้ว
วู้ ลุยเลยลุยเลย
แจงตายเหรอ
Jubjang ไปพร้อม
ตายเลย
โอ้โอ้ยมีคนโดนบ้านของฉันกระจายนี่ฉันเอาเป็น Building Man ดีกว่า
ตึกเลย อุ้ย
Building Man ไปแล้ว
อุ้ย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 
มาฝั่งนี้เพื่อนคนมันมองอยู่ฝั่งนี้เยอะโอเคได้
อุ้ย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  ยูโอ
วาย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 
สิ โยนเข้าไปโยนเข้าไปโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า
สิบห้าวิเองพี่กิตยี่สิบห้าวิ
ไม่โดนหรอกหลบอยู่หลบอยู่
เฮ้ย ต้องเป็นของที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันพยายามอยู่ตะกิด
ตายเถอะฉันต้องซื้อ Robux
คนละมุมคนละมุม
ฉันอยากได้สิ่งนี้
เฮ้ยเขา
อย่าซื้อ
โยนโยนใส่ต้นไม้มีคนเขาโยนใส่ต้นไม้ใหญ่เลย
เฮ้ย
เออเขายังใส่
นี่นะ
ยังใส่ผมอยู่เลยไอ้เนี่ย
เอานี่ไปเครื่องบิน
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินก็มาเอาต้นไม้หลบเร็วต้นไม้มาแล้ว
เครื่องบิน ไป
อ้าว
เก้าวิเก้าวิ
หมด
แล้ว
พี่กิตตาย
แล้วหมด
เครื่องบินของนายอ่ะ
เฮ้ยหลบแล้วหลบแล้ว
อุ้ย
ว้าเครื่องบิน
โอ้ my god ยังโดนอีกนะ
มีคนชนะ
มันก็อยู่มันก็อยู่
บินบินบิน
เย
โอ้โห
้
รอดด้วย
ผมกับตาไม้รอดสองคน
โอ้
และแล้วพวกเราก็ไม่สามารถแกล้งไอ้พวกเด็กพวกนี้ได้จนได้
เราตึกสูงดีกว่า
เฮ้ยแค้นนะ
มิดมิดชื่อมิด
เรามาดูดีกว่านะว่าที่นี่เขามีอะไรให้เราบ้างโหอุปกรณ์ด้านใน
มิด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  อุ้ย
อุ้ย
ตึกไม่มีเลยเหมือน
โล่ง
จริง
ทำมาเพื่อให้ถล่มโดยเฉพาะซูมออกมาด้านนอกครับแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์มาแล้วว้าวเฮ้ยเมื่อกี้มี
โล่ง
รถโอ้โหย
เบคอนเบคอนมาด้วย เฮ้ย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 มันเงียบไปแล้วเพื่อนโอ้
ฉันฉันกำลัง
เงียบเพราะมันเอา
โอ้เขาเขาเลือกเขา
มอง
รถเมล์มา
เลือกของอยู่เขาเลือกของอยู่
รถเมล์ฟรีอุ้
อือหือรถเมล์
ย
อุ้ยตึกเราสูงมากเลยนะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ถ้าเราไม่รีบลงเนี่ยเราอาจจะ
ตอนนี้เหมือนว่าเขาจะเจาะบริเวณแบบตรงกลางของตึกนะทุกคน
ถูกทับตาย
ให้คอยระวังดีๆด้วยว้ายโอ้โห
ส สล็อตลงมาสล็อตลงมาลงมา
เฮ้ยรอรอ
โอเคโอเคฉันจะลงไปข้างล่างฉันจะลงไปข้างล่าง
รอผมด้วย
ฉันว่าเราอยู่ข้างล่างน่าจะปลอดภัยว้ายพี่
เร็วเร็ว
มามามา
โม
สวัสดีลงมาเร็วลงมาเร็วจุ๊บแจงลงไปแล้วจุ๊บแจงลงไปแล้ว
สวัสดีสวัสดีสวัสดี อ่ะฉันลงไปข้างล่างทีตอนนี้พวกเราอยู่ที่ชั้นล่างสุดนะ
โอ้ my god
ผมอยู่นอกตึกเลย
เหมือนว่าเขาจะเจาะตรงกลางใกล้จะแตกแล้วตึกใกล้จะถล่มแล้วนะอีกนิดเดียวแล้วแล้วแล้วพี่ไม้รีบลงมาฉันเห็น
เฮ้ยตึกถล่มแล้วถล่มแล้วข้างบน
โอ้ my god
มีคนเต็ม
หัวทีวีของนายอยู่
โอ้ my god
เลย
เฮ้ย
โอ้
ตรงนั้นน่ะ
ตึกถล่มแล้วตึกถล่ม
my god
โอ้
โอ้ my
แล้ว
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ฉันดีนะกระโดดลงมาก่อนนะฉันเลยไม่ตายโชคดีนะนายเนี่ยยังมีพวกนูบแล้วก็มีคนที่ใส่ชุดคนในคุกด้วยแล้วใครอยู่ข้างนอกอะซานตาคลอส
god ฉันกำลังลง ฉันกำลังลง อู้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อู้
หรือถ้าเรามายืนขอบตรงนี้เราจะรอดไหม Jubjang นี่นี่
ฉันไม่รู้โอ้โหนอกจากมีตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มี
รอดอะไรท้ายที่แล้วผมก็ยืนขอบ
อ๋อเหรอ
รถด้วยเป็นรถแวนอุ้
อันนี้รถไฟ
ยรถ ฉันว่ามันไม่น่าใช่รถไฟนะดูจากทรงแล้วมันสีสันมันเหมือนกับแบบเป็นโมโนเรลอะไร
หัวรถ
ไม่ไม่มันเหมือนมันมันคือเหมือนรถโฟล์กอะโฟล์กสวาเกนคัน
อย่างเงี้ย ว้าย
เอาเอานี่มันหัว
ใหญ่อะ
ใช่ใช่ใช่
รถจักรไม่ใช่เหรอ
เออเออแต่มันเป็นหัวรถนี่แหละ
เฮ้ยเออรถจักรว่ะ มาเป็นโบกี้เลย
พวกเรา
เพื่อน
นี่ว่ะ
ตอนนี้พวกเราแออัดมากอยู่บริเวณมุม
ๆเราเราจะไม่มีที่แล้วนะ
เฮ้ยมันทะลุเข้ามาแล้วพี่
อุ้ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์มาแล้วเบอร์เกอร์
นี่นี่นี่ ว้าว
อ่า
เอ้าคุณอะไรอ่ะ
ว่าอ้าว
โอเคไม่ถึงกระตา
สล็อตเดินเดินพลาดอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
เดินล่วงไปเฉยเลยอยู่ๆก็
อ๋อโดน
อะไร
เดินล่วง
เรื่องเดิน
วะน่า
เกิดใหม่มาสล็อตเกิดใหม่ฉันให้โอกาส
เร็ว สิบวิเร็ว
แล้ว
ไม่ได้แล้วเกิดไม่ได้แล้วฉันกด
อ๋อเหรอ
ว้า
spectator
ยสล็อตได้ตายเลย
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันชนะ
ใครจะไปรู้ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมันแง่งน้อยนิดเดียวอ่ะโอ้โ
เย้ วู้
เอามันเปลี่ยนแล้วอ่ะ
ห เอ้ยตึกนี้ดีกว่าตึกหินตึกหิน
เอา
หินเหรอหินหิน
เฮ้ย
คนโยนสองคนคนโยนสองคนอีกแล้ว
อุ้ย
มี Jubjang กับชาโม่
ผม
Jubjang
ผม
อ้าว
กับชาโม่เป็นคนโยน
เป็นคนยอน
เฮ้ย โอ้โหสองคนนี่เหรอ
พี่โม tag team ว่ะพี่โมอ
เฮ้ ย
เอ้ยดีดีกีว่า
คำถามคือเล่นยังไง
รอบนี้ Jubjang กับพี่โม่รับหน้าที่เป็นคนโยน
ปรับองศาแล้วก็โยนเลือกของ
Jubjang เห็นฉันไหมฉันอยู่ชั้นบนสุ
ตอนนี้ไม่
ได
ด
เห็นนะเพราะว่าฉันพยายาม
้เดี๋ยวเล็ง
แป้ง
ที่จะซื้อ
ให้
แป้งอย่าอย่าอย่าเรียกเขาฉันอยู่กับ่นายอย่าเรียกเขา
ของไปโยนเธออยู
วาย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 ฉันว่าเราอยู่ข้างบนแบบ
พี่โมปรับองศาพี่โมปรับองศา เออ
บริเวณกลางๆดีกว่าเพื่อน
เอาสับปะรดไปกิน
จะได้มองเห็นมุมได้ชัดๆหน่อยโอ้โห
เฮ้ย Jubjang โยนสับปะรดว่ะมีคนโยนสับปะรด
ฉันเห็นเลยว่ามีสับปะรดมีบ้านสับปะรดลงมา
อุ้ย
และมีสปอนบ๊อบตามมาด้วยโอ้โห
โอ้ใครยกใครอยู่บนดาดฟ้าน่ะ
ฉันฉันและเพื่อนของฉันอีกคนนึง
ไม่ใช่ดาดฟ้าแบบดาดฟ้าสุดเลย
เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปกิน
เฮ้เฮ้
นี่
ไปพี่โม
ลาลา
ไป
ว้ายโอ้โหเสียวมาก
อ้าวแป้งหวัดดี
พี่โมปรับลงมาอีกปรับลงมาอีกพี่
ลงมาไง
สวัสดี
โมปรับลงมาอีกแจงโยน
ฉันไม่ได้ลงบันได
ได้
รถแล้ว
นะแต่พวกเขาทำให้
ได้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 
ตัวฉันหล่นลงมาเองโดยที่ฉันยังไม่ทันตั้งตัว
<chuckles>
เออนั่นแหละพี่โมเอา
ดูเขากำลังโยนย้อยว่ะแป้ง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยดูอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เออ
โยนย้อยโยนย้อย
เขาโยนแบบทุกอย่างเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าตอนนี้พวกเราดูไม่ปลอดภัยละซูม
เรา
เฮ้ย
จากด้าน
ควรลงไหม
ลูกแดงๆอะไรอ่ะ
นอกเรามีอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นพี่ไม้เราทำยังไงดี
ข้างล่างข้างล่างเต็มเลยเราเดินลงไหม เอาเลยไหม
ฉันว่าด้านล่างอ่ะมันไม่ปลอดภัยอยู่ตรงนี้ก่อนพอตึกใกล้ถล่มแล้วค่อยกระโดดย้อยลงไปโอเคป่ะเพื่อน
งั้น งั้นเราอยู่บนก่อน
ได้ดิพี่เดี๋ยวแจงปลาสปองบอลไปทักทายพี่แล้วกันอะ
มันมันย้อยได้ใช่ไหมกระจก <chuckles>
ฉันกับพี่ไม้อยู่ด้วยมันผ่านไปจริงๆพี่ไม้
<laughs>
มันพยายามเล็งชั้นเรา
มันเห็นเห็นเห็น
ชั้นเจ็ดเด็ดสุดๆอ่าฮะ
ต้องของหนักแล้วต้องของหนักเอ๊ะปลาหิน
โอ้ย
กระบาด
นั่นอุกกาบาตนะ
อุกกาบาตเหรออุกกาบาตเหรอ
แก๊งปลาหิน
เฮ้ยแน่จริงก็ปาโถส้วมมาสิอุกกาบาตโอ้โห
ได้ดิอะ
น่ากลัวมาก
โห เห็นไหมเขาปายังไงเขาก็ปามาไม่ถึงเราเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ชั้นบนมันเจาะบริเวณรูกลางยังไงตึกข้างบนเราก็ไม่ถล่มพี่ไหมเฮ้ยไม่แน่แล้วเสามันหายไปแล้ว
ชั้นชั้นล่างจะไม่เหลือแล้วนี่ เออจะสบาย เฮ้ยสองคนนั้นน่ะ ยังไงเดี๋ยวก่อนนะ
ลงเหอะ
มันมีตึกแฝดอ่ะ
ลงเหอะเพื่อนไป
หายว่ะ
ไอ้เพื่อนจะลงยังไงมัน
ว้าย
อุ้ย
พังแล้วมันพังแล้ว
ไปลง
เอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้ลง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 ช้าไปเหรอพี่ไม้ช่วย
เฮ้ยสล็อตไปแล้วสล็อต
ลงช้าไปดิ
ด้วยพี่ไม้ช่วยด้วยอ่าดูไม่อยากตาย
แป้งบ๊ายบาย
ฆ่ามันพี่โม
กลายเป็นก้อน
ลงช้าไป
มันง่ายแล้วยี่สิบวิแล้วเร็ว
เร่งอยู่เร่งอยู่
กำลังดูนี่อยู่
โอ้ no โอ้ no โอ้ no
เอาโถส้วมไปกิน
เออเ
เอาท่อไปไปด้วย
ไม่มีทางฉัน
ฮ้ยมี
เอาไป
กลับมาอีก
คนซื้อ
ไป
ครั้งตามคำเรียกร้อง
สปองบ๊อบไปอีก
มีคนโอ้
ฉันตายอีกครั้งหนึ่งโอ้โหกลับมาทำไมวะเนี่ย
แป้ง แป้งกลับมาทำไมก่อน
กลับมาทำไม
<laughs> เย
คือเกิด
โอ้
แป้ง้เกิด
เหลือนิดเดียว
เพื่อนฉันตาย
มาแล้ว
เอง
ไม่ประเด็นคือ ฉันเห็นรถไฟลอยมาต่อหน้าต่อตาฉัน
อ๋อรถไฟของของของผมเอง
มัน มันไม่มีอมตะให้ฉันหน่อยเหรอ
ไม่ไม่มีแป้งถ้าเกิดคุณซื้อเข้าไปแล้วคือคุณพร้อมจะเล่น
โคตรแย่เลย
ฉันกำลังสเปกเตอร์ตะกิดอยู่
อ๋อคือเมื่อกี้คุณคุณคุณปลิวด้วยรถไฟเหรอ
ใช่แล้วเฮ้ย
ใช่
โอเค
เฮ้ย
เอ้าผมเป็นคนโยน
ตึกปูน
เย้ ฉันว่าด่าน
มันคือตึก
เฮ้ย
เนี้ยโอเคเพราะว่าตึกมันเนี่ยเป็นหินรอบทั้งอันไม่มีทางที่ไอ้พวกคนเกเรเนี่ยมันจะจะจำกัดพวกเราได้หรอกเนาะกำจัด
ปูน จริงพี่กิจไม่เห็นแน่นอน
ทำไมไม่เห็นอ่ะฉันซูมออกไม่ได้อ่ะซูมดูไม่
จริง
ฉันก็ซูมออกไม่ได้เหมือนกัน
ได้เลย
เออ
เพื่อน
มันมันมันไม่มีรูไง
มันไม่มีหน้าต่างให้ดูข้างนอกเลยอ่ะ
ใช่งั้นเราต้องไปเกาะกลุ่มรวมกันไว้แล้วก็จับมือภาวนาให้ไม่มีอะไรมาโดนพวกเรานะ
นี่ นี่เราเราเราก็เลยไม่รู้เลยว่ามันโยนมาจากทาง
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
ฝั่งไหนฝั่งไหนวะ
ฉันรู้สึกเหมือนตอนนี้ฉันมืดบอดแปดด้าน
เฮ้ยฉันเห็นแล้ว
นายว่า
มองอะไรไม่
ฉัน
นายว่าฝั่งไหน
เห็นเลย
ฉันฉันเห็นแล้วมันแตกออกมาแล้ว
เอาไป
ฝั่งไหน Jubjang ฝั่งไหน
ไหนไหนเอ้ยฉัน
เออ
ขึ้นมาหน่อย
เจะจะบอกว่ายังไงอะ
เจอ คนที่ใส่กระต่ายอยู่ด้านล่างพี่ไหม โอ้ฉันเห็นแล้ว
ลงเฮ้ยเจอแล้ว
หวัดด
ชัดมาก
เห็นแล้วรู้แล้ว
ี
กว่าดี
ฝั่งไหนโอเค
อู้
หวัดดี
เต็มเบ้าหน้าฉันเลย
อืมอะไรดีนะ
ฉันลงไปก่อนแล้วกัน ต้องบอกเลยว่าในจุดๆนี้พวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในอาคารอีกต่อไปมีแต่คนไปอยู่ด้านนอกทั้งนั้นเลยทั้ง Jubjang ทั้งเอ่อคนที่เขามีแบบแผนที่อยู่ด้านหลังแล้วก็มีคนที่เป็นหุ่นยนต์อ่ะ
เฮ้ย
ก็แน่ละสิก็ตึกมันกำลังจะถล่มแล้ว
เฮ้ย
มันไม่
อ่ะ
กิจกำลังพังตึก
ปลอดภัยอะข้างในอะ
กิจกำลังพังตึก
ไม่
เออ
โอ้
ไม่
เอาอุกกาบาตไปกิน
ไม่ดีเลยออกข้างนอกดีกว่า
ฉันจะทำยังไงดีล่ะตอนนี้อุกกาบาตมารัวๆนี่ยังกับอยู่ในกาแล็กซี่เลยนะเนี่ยโอ้โหอาคารเริ่มไปแล้วพี่ไม้เรามาอยู่ด้านหลังดีกว่า
วุ้
โอเค
จริง
ยย่า
โอเค
เอาให้พังเอาให้พัง
โห
นั่นจุ๊บแจงนี่หว่า
อะไรอะไร
ให้ตายเถอะฉันต้องบอกเลยว่าตึกหินอันนี้มีคนอยู่ข้างบนอีกสี่คนแล้วเขาไม่ยอมลงมาข้างล่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้ามาถล่มนี่
มีสิทธิ์ที่พวกเขาอาจจะถล่มไปพร้อมตึกได้นะแต่ฉันว่าตึก
ก็ตุยนะ
โอเค
นี้มันแข็งแกร่งมากจริงๆอะ
เฮ้ย
ใช่มันต้านเรา
ว้าย
ผมโยนตั้งนานแล้วนะไม่เห็นพังเลยเนี่ย
มันต้านได้แน่นอน
โอ้ยจริง
อุ้ยอุ้ย แข็งมากแข็งมาก
ตึกนี้แข็งแกร่ง
สุดยอดครับ นี่อาจจะเป็นทางรอดเดียวของเราก็ได้ฉันบอกเลยว่าฉันไม่เคยรอดเลยสักอ้า
เอายูโอไปกิน
อ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
า
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ว้า วโอ้ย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 โชคดีที่ฉันยังเกาะอยู่ ตอนนี้พวกเราเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวิพี่กิตเอา
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
ยู เอฟ โอ มาถล่มตึกกำบังฉันหายหมดเลย
อุ้ยอุ้ย
ไป
เฮ้ยเราต้องอยู่ตรง
ยู เอฟ โ
เฮ้ย
กลางเอ้ยเอ้ยโอ้โห
อ <laughs>
จุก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 
โดนปีก ยูเอฟโอตาย
จุก
อยากจะเป็น ยู เอฟโอ
ไม่ได้จุกแล้ว
จุกอ้าโดนได้
เฮ้
หมดหมดหมด
ไงก่อน
ตอนนี้ Jubjang ยังคงอยู่ดีนะฮะแต่ว่า
หมด
จุ๊บแจงคนเดียว
เกาะกำบังเขาหายไปแล้วเหลือแค่คนสุดท้ายและ
Jubjang คนเดียว
โอ้
Jubjang
เย้
แจ๊ค
รอ
เอ้
ด
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
ใช
จริงครับสุดยอดมาก
่